สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน T U M สี่คูณสี่ ประดับยนต์ จะมารีวิวการติดตั้งโรบาร์แขนยาวนะคะ เสร็จภายใน แปด นาที มาดูวิธีการติดตั้งเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ลูกค้าต้องเอาแขนที่ห่อไปกับโรบาร์ นะคะ มาจับน็อตซ้ายขวา นะคะ เสร็จแล้วเอาขึ้นยกทาบกระบะนะคะ ตัวนี้ราคาเสนอขายอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาท ถ้าลูกค้าอยากได้แขนยาวสุดราคา หกพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถโทรสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง สาม ห้า สอง เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท T U M สี่คูณสี่ อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะคะ นี้เรามาดูวิธีการติดตั้ง พอเราต่อแขนเสร็จนะคะ เราก็ยกโรบาร์ขึ้นมาทาบนะคะ ข้างบนกระบะ ตัวนี้มันจะตรงรุ่นนะคะ สินค้าตรงรุ่นทุกทุกรายการนะคะ ถ้าสั่ง เอ็น พี สามร้อย มาก็ได้ เอ็น พี สามร้อย สั่ง รีโวมาแล้วก็จัด รีโวไปให้นะคะ ลูกค้าเพียงแค่ต้องแจ้งว่าเป็นรถ รีโว สี่ประตูหรือตอนเดียว หรือจะเป็นรถ นิสสัน เอ็น พี หรือจะเป็นรถ นาวาร่า หรือจะเป็นรถ ออลนิว เราก็มีหมดนะคะ เราเป็นโรงงานผลิตสินค้าเองนะคะ มีทุกอย่างเกี่ยวกับประดับยนต์เลยค่ะ
จัดส่งทั่วประเทศเลยค่ะ
นี้เราก็ติดตั้งโดยใช้ปากกา Magic Mark รูเอาไว้ก่อน มาร์ครูเอาไว้เพื่อไม่ให้มันเคลื่อนที่นะคะ ตัวนี้นะคะเราจะติดตั้งเจาะรูกระบะ ด้านละสามรูนะคะ ตามรูที่ให้ไปเลยค่ะ ติดตั้งไม่ยากนะคะ เสร็จเพียงภายใน แปด นาทีแค่นั้นเอง เสร็จแล้วตำแหน่งแล้วเราก็ยกลงนะคะ นี่เราก็มาดูรีวิวการใช้ ดอกสว่านในการติดตั้งนะคะ อ่า เดี๋ยวให้ช่างบอกต่อเลยนะคะ
ก็มาเริ่มดูในขั้นขั้นตอนการติดตั้งในการเจาะนะครับผม อ่าการเจาะของเราถ้าเรา mark รูแล้วเราก็เริ่มด้วยด้วยดอกเล็กก่อนนะครับผมเพื่อนำร่องเข้าไปดอกนี้ก็จะเป็นดอกขนาดเก้าหกสี่ อ่าแล้วก็ที่ mark ไว้ก็เจาะตามรูรู mark ไว้นะครับผม อ่า แล้วก็เจาะเข้าไปกระบะจะเป็นสองชั้นนะครับ แล้วก็เจาะนำเข้าไปก่อน เปิดเข้าไป เจาะให้ครบที่ เราได้ mark รู เอาไว้แล้วนะครับผม อ่า คือขั้นตอนเจาะแล้วก็ขั้นเจาะดอกเล็กแล้วก็จะเป็นการเจาะดอกขนาด สามหุนครึ่งนะฮะเจาะขนาดสามหุนครึ่งเจาะทะลุแม็กไลเนอร์เข้าไปเลย เจาะทะลุเข้าไปด้วยขนาดดอกที่ขนาดสามหุนครึ่ง อ่า ติดตั้งไม่ยากครับ อืม เจาะทะลุเข้าไป ดูตามภาพไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อืม แล้วก็การเจาะเจาะแล้วเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะมี ดอกขนาดห้าหุนห้าหุนตัวนี้เราจะไม่ได้ใช้ไว้เพื่อเจาะ เพื่อเจาะทะลุของกระบะนะครับเราจะเอาคว้านคว้านเฉพาะ liner เฉยๆอยู่ด้านบนเพื่อให้บ่าบ่าพุกหรือเรียกว่า rivet nut เนี่ยได้เข้าลงไปได้อ่า แต่ต้องเจาะเจาะจากสามหุนไปก่อนแล้วค่อยคว้าน liner คว้าน liner ลงไปอีกที แล้วเดี๋ยวผมจะเล่าล่วงล่วงล่วงหน้าก่อนภาพเลยก็ได้ เรา เราเจาะคว้าน liner เสร็จแล้วเราก็จะต้องใช้ตัว ตัวยิง rivet nut อ่าเนี่ยที่ที่ที่ผมถืออยู่นั่นนะอ่า แล้วก็ หมุน rivet nut เข้าไปในในหัวยิงแล้วก็กดลงไปตามที่รูสามหุนครึ่งที่เราเจาะแล้วเราก็บีบเข้าไปคล้ายๆแบบยิง rivet อะไรเงี้ยบีบอัด อัดแน่นเข้าไปแล้วก็ตอนคลายเราก็จะหมุนหมุนไข่เกลียวออกมาเท่านั้นเราก็จะได้เขาเรียกอะไรตัวเมียอยู่ด้านล่างแล้วแล้วก็หมุน ใส่เข้าไปตามขั้นตอนเลยครับผม อ่าสนใจติดต่อได้นะครับผมที่ T U M ประดับยนต์เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง สาม ห้า สอง เจ็ด นะครับ สินค้าตัวนี้ รับประกันสีให้หนึ่งปีแล้วนะครับผมอ่าว่าทนแดดทนฝนไม่มีการหลุดล่อนได้ง่ายครับผมอืม ครับผม ได้ครับ
เอาละ แม่ เอาเก็บลอง เก็บอะไรเก็บ สว่านเก็บนะ เดี๋ยวลูกลูกพี่นะ เอาตัวนี้ออกก่อนแล้วตามร่องมัน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้ไหม
อืม
เอานะ
อืม
เอาเอาเอา ได้นะ อ๋อเนี่ยได้แล้ว
ตัวทานไม่ได้เออได้แล้วโอเค โอเค
เอาเลยวะนะ
เอาเลยอ่ะเอาเลย อ่ะได้ไปใส่หมดเลย
ได้นะ
ได้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ข้างในดิผู้ห่านต้อง โอเคได้เลยได้เลยอ่ะได้ได้อ่ะได้ อ่ะได้เลย
ทำให้ยาวหน่อยก็ได้
เข้าเข้าเลย
ใช้มันมีน็อตนี้ต้องไปยิงยิงเบสเข้าไปแล้วพ่อลงไปใต้ไปไอโรบาแบบ ไอโรบาขัดชาตินะ แล้วใส่แม็กไอ้แม็กไอ้เนยต้องทอดนี้ออกนะแล้วก็เจาะรูใต้เข้าไปได้นะ
อืม
เจาะอ่าทอดแม็กไอ้นี่แล้วก็แม็กออก ใส่น็อตจับอ่ะ โอ้ยนี่สบายเลย
ตู้คอนเทนเนอร์มาแล้ว
หล่อได้ไหมเหรอ